สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพอกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบลคนค้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วมาไปรับชมเลยครับ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับ วันนี้มา อัปเดต ไก่แจ้สวยงามที่เลี้ยงไว้ครับที่หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามา ตัวนี้ เป็น ลูกชายเจ้าแสงมณีครับ เริ่มใหญ่เป็นบ่าวแล้ว นี่ มามาเลย แม่ ย่างหวด <coughs> ย่างหวดเลยครับตัวนี้ อ่ามานี่มา <coughs> เป็นลูกชาย เจ้าแสงมณี นี่ครับ จะล่อแค่ หาง สองเส้นกำลังยาวครับเห็นไหมสังเกตเบิ่งกำลังโค้งยาว นี่ก็จะมี ตัวเมียคู่อีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างบนนะครับ นี่ นี่คือตัวเมียครับ ไปไหม สำหรับผู้ที่สนใจคู่นี้ก็ว่าจะเปิดแบ่งปันครับ อย่าเอา มามา นี่ครับผู้ใดสนใจ ทายาทเจ้าแสงมณีครับ ไก่แจ้สวยงามเกรดเลี้ยงเล่นครับขาสั้น นี่สีสวยครับ เปิดแบ่งคู่นี้อยู่ คู่ละพันครับบ่รวมส่งผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ สำหรับไก่แจ้สวยงาม นี่ครับ ว่างๆก่อนไปทำงานครับ จะนำมาออกยืดเส้นยืดสายจังหน่อย เพื่อให้มีสุขภาพ <coughs> ร่างกายแข็งแรงครับ ยืนกงดนๆอาจจะมีพื้นที่จำกัด ก็เลยต้อง เอามา ยืดเส้นยืดสายจังหน่อย อ่ะมานี่มา มาแล้ว เจ้าแสงมณีลูกชายเจ้าแสงมณีครับ งามได้พอครับชุดนี้ มา เร็วเร็วเร็ว มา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  นี่ครับชมไก่ๆส่วนหงอนที่เป็นลักษณะนี้นี่ ที่ยุงกัดครับมื้อนั้น ยุงบ่ได้เปิดไฟไล่ยุงไว้ยุงกัดครับแต่ว่าก็ให้ยาให้หยังแล้วก็ดูดีขึ้นครับ ความสวยงามก็ยังคงที่ครับ เปิดแบ่งปันครับผมสำหรับชุดนี้ ผู้ใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับ อายุตอนนี้ก็ น่าจะ สี่เดือนห้าเดือนโดยประมาณครับห้าเดือน น่าจะเข้าห้าเดือนแล้ว ย่างเข้าเดือนที่หกแล้วครับ เข้าบ้าน นี่ครับ หวงเนื้อหวงตัวจังหน่อยครับตอนนี้ครับ เริ่มเป็นบ่าวแล้ว อันใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม แล้วก็ชุดนี้ เป็น พ่อแม่พันธุ์ โกโก้ครับก็ยังบ่ประสบผลสำเร็จในการ ให้ลูกครับสำหรับชุดนี้หลังจากที่นำเข้ามาได้สัก สองสามเดือนแล้ว ยังบ่ประสบผลสำเร็จครับ ก็รอต่อ แต่มันมีไข่อีกฟองหนึ่งที่ผมได้แยกไปใส่ตู้ฟักไว้ ตอนนี้ก็ เริ่มเจาะไข่แล้ว แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเจาะออกมาได้มากน้อยเพียงใดก็บ่อยากช่วย เพราะว่าเคยแกะ แกะซอยออกมาแล้วหนึ่งครับแต่ว่าลูกเพิ่นบ่แข็งแรง อาจจะด้วยเหตุผลที่ ความพร้อม ของการเจาะไข่ ยังบ่ดีพอก็ไปช่วยเพิ่นแกะออกมา หลังจากนั้นลูกมาเพิ่นก็ตายครับ ตัวนี้ก็เลยที่ว่าสิปล่อยให้เพิ่นเจาะเอง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นสิแข็งแรงเจาะขึ้นมาได้บ่ สำหรับชุดพ่อแม่พันธุ์สีโกโก้ครับ ยังรอต่อไปครับรอทายาท ชุดแรกอยู่ แม่ฟ้ามน กับ ลูกสาวครับ นี่ครับลูกเริ่มใหญ่แล้วครับ อายุสองเดือน กับแม่ฟ้ามน ช่วงนี้ผมก็จะหยุด เพาะขยาย ไก่แจ้ก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ พื้นที่บ่เพียงพอแล้วก็เดี๋ยวรอ ให้อิหยังลงตัวก่อน เดี๋ยวจะเริ่มกลับมา ขยายพันธุ์ใหม่ครับ สำหรับไก่แจ้ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้อยๆนี้ด้วยครับเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก่อนไปทำงานก็แวะมาทักทายพี่น้องเฮาเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับผม ขอตัวไปทำงานครับสวัสดีครับ